กลุ่มผู้ชุมนุมบางท่านนะครับที่ว่ามี
ครับ
แนวความคิดรุนแรงหรือว่ามีอารมณ์นะครับเมื่อมีผู้ป่วยเจ็บเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโดยหลักสากลนะครับไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาเจนีวาก็ตามนะครับ
อืม ครับ อืม
จะต้องให้ความสำคัญลำดับแรกในการที่จะให้ผู้ป่วยเจ็บ
อืม อืม
นะครับในการกลับไปยังพื้นที่รักษาพยาบาล
ครับ
นะครับแม้กระทั่งในในภาวะสงครามก็ตามนะครับ
อืม
ผู้ที่มีเครื่องหมายกาชาดก็ต้องได้รับการคุ้มครองนะครับหรือผู้ผู้ป่วยเจ็บเมื่อมีผู้ป่วยเจ็บก็ต้องสามารถที่จะขนถ่ายกลับไปยัง
อืม ครับ อืม
พื้นที่รักษาพยาบาลได้
คือในสงครามจริงๆที่เป็นความขัดแย้งระดับต่างประเทศระดับชาติต่อชาติต่อรัฐต่อรัฐแล้วเนี่ย ขนาดคนที่บาดเจ็บ
ก็ยังสามารถที่จะกลับไปได้
ก็ยังต้องยอมให้ออกไปไม่ยิงซ้ำไม่ซ้ำเติมแต่นี่คนไทยด้วยกัน
ใช่ครับแต่ว่านี่นี่คนไทยด้วยกันนะครับเรา
นะครับร้องขอโบกมือขอชีวิตแล้ว ไม่อยากพูดต่อนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นความสร้างความขัดแย้งคิดต่อเองนะครับว่า ตอนนี้มีคนที่ไม่หวังดีนะครับหวังประโยชน์จากความสูญเสียในครั้งนี้อยู่จะเป็นใครเราต้องหาให้เจอนะฮะ ช่วงสุดท้ายท่านพันเอกสรรเสริญครับท่านอยากจะบอกอะไรพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะไปถึงการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้หลายคนมองว่าเอ๊ะทหารมาเลือกข้างรัฐบาลไหมอะไรต่างๆไหมถ้าเปลี่ยนขั้วมาเดี๋ยวก็เดือดร้อนกันอีกเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่าท่านทำหน้าที่ด้วยจิตสำนึกอะไร
ผมเรียนสองประการครับ
อืม
ประการแรกก็คือผมอยากให้ทุกคนได้เปิดใจ
อืม
ฟังคนอื่นบ้าง
ครับ
ท่านอย่าบริโภคสื่อด้านเดียว
อืม
ขอให้ดูว่าคนอื่นเขาคิดยังไงนอกเหนือจากสื่อที่ท่านรับอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อได้มองมุมมองของคนอื่นเขาบ้าง
อืม อืม
เรื่องที่สองก็คือผมเรียนโดยที่ไม่ได้ปรึกษาผู้บังคับบัญชาเลยด้วยความสัตย์จริงวันนี้ว่าในฐานะที่ผมเป็นทหารเนี่ย
ครับ อืม
กองทัพวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อรัฐบาล
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตาม
อืม
ณวันนี้เราไม่ได้ทำเพื่อรัฐบาล
ครับ
แต่เราทำเพื่อผดุง ไว้ซึ่งความถูกต้องของสังคม
ครับ
เพื่อจะเป็นบรรทัดฐานที่ถูกต้องของสังคม
อืม
จะขีดเส้นใต้สังคมไทยว่าวันนี้เราจะเดินกันไปอย่างไร
อืม
จะเอาคนหมู่มาก
อืม
ลากไปโดยที่ไม่สนใจกฎกติกาของบ้านเมือง
อืม อืมอืม
แล้วสุดท้าย ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
ครับกฎหมู่อย่าเหนือกฎหมายอืม
วันนี้พี่น้องประชาชนจะต้องร่วมกันตัดสินใจว่าเราจะเลือกอย่างไหนนะครับกองทัพพร้อมที่จะปรับตัวตามท่านเพราะเราเป็นกองทัพของประชาชน
อืม นี่คือหัวใจสำคัญนะครับของการที่เราพูดคุยกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาถามความรู้สึกของท่านพันโทกิติพงศ์นะฮะภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ความรู้สึกต่างๆที่ท่านอยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าอยากจะบอกอะไรพี่น้องประชาชนฮะ
มันมันเกิดจากกลุ่มบุคคลสองฝ่ายที่มีความคิดที่ไม่ตรงกัน
ครับ
ครับ ตอนที่เราเกิดปะทะกันเนี่ยทุกคน คิดแล้วรู้ว่าเราคงไม่ทำเราก็คงไม่ทำครับเพราะว่าเรามีกฎการใช้กำลังอยู่ แต่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายฝ่ายของเขาเนี่ย บางครั้งเนี่ยใช้การยั่วยุต่างๆมากมายนะครับซึ่งเราต้องอดทนอดกลั้นนะครับอยู่ในวินัยมากที่สุดนะครับ
ครับ
แต่เมื่อเห็นลูกน้องระบาดเจ็บเนี่ยหรือแม่ผู้ชาเราเนี่ยผมรู้สึกเสียใจนะครับ
อืม
มันมัน มันไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ทุกคนเสียใจนะครับมีแต่คนที่ ไม่เข้าใจหรือว่าเรียกว่าเป็นคนที่ไม่หวังดีซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่นะครับตอนนี้เรามีภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับพร้อมเสียงประกอบเราจะไม่พูด คั่นเวลาอยากให้ท่านชมและก็ลองถามท่านดูนะครับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ย้ำนะครับว่าไม่ต้องการให้เกิดความชิงชังหรือแตกแยกโดยเฉพาะการที่ประนามกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งมาด้วยความที่ไม่รู้หรือความเข้าใจผิดเพราะถูกบิดเบือนข้อมูลไป แต่ขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันอธิบายและก็มองพวกเขาในแง่มุมที่เข้าใจและก็เข้าถึงเพื่อจะพัฒนาประชาธิปไตยของไทยเราร่วมกันขณะนี้ประเทศมีประชาธิปไตยอย่างเต็มที่แล้วที่เปิดกว้างให้มีการกระทำแบบนี้แต่เกินขอบเขตเกินไปก็ไม่ดีนะครับมาชมภาพกันเลยดีกว่าครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่สะเทือนใจ